สวัสดีครับวันนี้เกษตรยามว่างนะครับ พามา ปลูกกล้วยครับ ปลูกเพิ่มครับ ระหว่าง มะพร้าวครับ ปลูกแถวยาวเลยนะครับ แถวเดียวครับระหว่างกลาง ปลูกแซมมะพร้าวนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนปลูกไปแล้วนะครับ แล้วมันก็ตายครับ ก็เลยขุดมารวมกันไว้ตรงนี้ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ นี่ก็เลยมาปลูกเพิ่มครับ ปลูกใหม่ ระหว่างแถวมะพร้าวครับ ปลูกระยะ สองเมตรห้าสิบนะครับ อันนี้ก็สองเมตรห้าสิบ มะพร้าวกำลัง จะงามครับ ศัตรูของมะพร้าวก็ด้วงครับ เผลอไม่ได้นะครับ แค่คืนเดียวครับ กินเจาะเข้าไปครับ อันนี้ก็ สับปะรดนะครับ พัน เอ็ม ดี ทู นะครับ สับปะรดกินสดนะครับ เอามาลองปลูกดูครับ นี่ก็ หลงมากับเขาหนึ่งต้นครับ นี่กำลัง ปีเขาใหญ่อยู่นะครับ น่าจะได้อยู่ หก ไม่หกก็เจ็ดอยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็โดนฝนครับ ใส่ปุ๋ยไปก็ กำลังงามครับ แล้วก็จะมาปลูกเพิ่มนะครับ ตรงที่ มันไม่มีครับ ที่มันตายไป จะปลูกให้เต็มเหมือนเดิมครับ ก็ทยอยปลูกไปครับ ก็ขุดเอาหน่อเนี่ยนะครับ ปลูก ขุดบ้างซื้อบ้างครับ เพราะว่า อันที่จริงแล้วไม่อยากขุดนะครับ แต่ก็ต้องขุดครับ เพราะว่าลดต้นทุนครับ ซื้อมาเสริมบ้าง ขุดบ้าง ถ้ามีน้ำครับ แน่นอนครับ ปลูกกล้วย มันได้กินแน่นอนครับ ถ้าไม่มีน้ำก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ลงทุนไปก็ ไม่มีประโยชน์ครับ ขาดทุนครับ แต่ก็ ยังไม่ถอยครับ มา เริ่มใหม่ครับ วางระบบน้ำ เพื่อสู้ภัยแล้ง ปีนี้ครับ น่าจะหนักอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ฝน ฝนก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยตกบ่อยเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับ กล้วยเขาชอบดินเหนียวมากเลยครับ งามมากเลยครับ ตรงอื่นเขาตายกันหมดนะครับ ตอนแล้งอะ แต่นี่ไม่ตายหรอก นี่ครับ มีแค่ตรงนี้แหละ ทนแล้งมากเลย เพราะดินเหนียวเขา อุ้มน้ำได้ดี เรามาดูปีตัวนี้ครับ ใหญ่มากเลยครับ ดูครับ ดินก็มีส่วนนะครับ ไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะแล้วครับ ตรงนี้มันเป็นดินเหนียวครับ นี่ครับ ไม่ได้ทำอะไรมากมายครับ ต้นเขาสมบูรณ์ แล้วก็ออกปีใหญ่มากเลยครับ แต่ข้างๆนี้เป็นดินทรายครับ นี่ครับ แต่ก็จะปลูกเพิ่มครับ ระบบน้ำวางไปแล้วครับ ก็จะปลูกเพิ่มแล้วก็ จะรดน้ำครับ ข้างล่างนู้นปลูกไปแล้วครับ แต่ก่อนปลูกไป ตรงนี้อยู่ประมาณพันต้น ตอนนี้ก็ได้ปุ๋ยก็กำลังงามครับ นี่ยอดหักเลยครับ ลมแรงครับ ลมแรงมากเลยครับ ตรงนี้นะครับ เวลาลมเหนียว นี่ก็เป็นโรคครับ ก็ใส่ปุ๋ยไว้ เผื่อมันหาย บรรยากาศยามเย็นๆครับ ครับสวนกล้วยมะลิอ่องนะครับ ค่อยมาติดตามกันใหม่นะครับ กับสวนกล้วยมะลิอ่องครับผม